สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตต้นหอมเลยนะคะ ต้นกล้าต้นหอมเลยที่เราลงเอาไว้ในแปลง2ที่นะคะ ที่ตรงนี้มีแดดค่อนข้างจะยาวนานนะคะ มีแดดตั้งแต่ช่วงสายๆจนไปถึงเกือบจะเย็นเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แดดเยอะ กับอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ตรงนี้ค่ะ ได้รับแดดเพียงแค่ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราปลูกพร้อมกันกับเมื่อสักครู่นี้นะคะ แปลงนี้นะคะ ไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ค่ะ ต้นหอมเขาเนี่ยค่ะ เป็นหอมเลยเหมือนกันนะคะ เขางอกออกมาเป็นใบเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วใบก็หักเยอะมากค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าแดดเขา ไม่เพียงพอต่อการสังเคราะห์แสงนะคะ ดังนั้นเวลาจะปลูกต้นหอมเลยนะคะ ก็คือเลือกในสถานที่ที่มีแดดเยอะๆหน่อยนะคะ เขาจะได้สมบูรณ์เร็วแบบนี้ค่ะ อันนี้อายุน่าจะยังไม่ถึงเดือนดีนะคะ แต่ว่าต้นเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วค่ะ ถ้าถอนขายตามตลาดทั่วไปนะคะ ก็น่าจะพอถอนได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นประมาณขนาดนี้แล้วนะคะ เร็วมากค่ะ ตรงนี้ เขาได้รับแสงแดดเพียงพอนะคะ ถ้า เราปลูกลงกระถางแล้ววางในที่ที่ไม่ค่อยมีแสงแดดก็ย้ายไปวางตรงที่มีแดดนะคะ แต่ ตรงนี้ เราไม่ได้ปลูกลงกระถางค่ะ เราก็เลยไม่ได้ย้ายไปไหน ย้ายค่อนข้างยากนะคะ เนี่ยค่ะ ข้อดีของการปลูกต้นหอมลงกระถางนะคะ ก็คือสามารถย้ายได้เมื่อเขาต้นโตไม่เต็มที่โตไม่สมบูรณ์เนื่องจากได้รับแดดไม่เพียงพอ เราก็ย้ายได้ แต่ถ้าเราปลูกลงแปลงแบบนี้มันก็ย้ายลำบากหน่อยนะคะ เหมือนต้นหอมเลยในกระถางตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนเคยเป็นต้นเล็กๆเตี้ยๆสั้นๆป้อมๆแล้วก็มีหัวหน่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้คือพอเราเอากระถางไปเปลี่ยนดินแล้วตั้งในที่มีแสงแดดเพียงพอนะคะ เขาก็จะมีใบ ยาวๆแบบนี้ค่ะ ตอนนี้คือเปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นใบยาวหมดแล้วนะคะ จากทีแรกสั้นๆป้อมๆแบบนี้ค่ะ เตี้ยๆนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ปลูกพร้อมกันค่ะ แต่อันนี้คือเปลี่ยนแล้ว ต้นเขาก็จะสวยแบบนี้ค่ะ ก็เป็นข้อดีของการปลูกลงกระถางนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนดินได้ง่ายด้วย แล้วก็สามารถโยกย้ายไปวางในตำแหน่งที่ต้นหอมเลยเขาชอบได้ง่ายๆด้วยนะคะ แล้วก็น้ำหนัก ไม่หนักมากค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกใส่กระถางประมาณขนาด 10 นิ้วนะคะ งามแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเหมือนเดิมค่ะ มาเก็บใบเหลืองๆแบบนี้ออกนะคะ ก็เป็นกิจกรรมยามเช้าของเรานะคะ แล้วก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ ตอนเช้าอากาศเย็นๆ อากาศกำลังดีค่ะ แสงแดดอ่อนๆนะคะ ก็ได้รับวิตามินจากแสงแดดไปด้วยในตัวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแชร์เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ